มาเปิดประเด็นค่ะทางด้านของบุญเกื้อก็ซัดเดือดพิมรี่พายเบื้องหลังดราม่าอมก๋อยเจอพิสูจน์ความจริงกลับเงียบปากแต่วันนี้บิดเบือนด่าเอาใจโทนี่ค่ะจากกรณีที่ทางด้านของพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์ได้ออกมาไลฟ์สดพร้อมกราบขอโทษนายทักษิณถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ได้ใช้คำพูดรุนแรงและได้พูดพาดพิงถึงนายทักษิณโดยถ้อยคำที่ไม่สุภาพไม่ได้คิดไตร่ตรองและยังให้สัญญากับทุกคนว่าจะเป็นเด็กที่น่ารักกว่านี้นอกจากนี้ค่ะยังมีการต่อว่านายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานกลุ่มไทยภักดีที่ชื่นชมว่าพิมรี่พายนั้นกล้าที่จะว่านายทักษิณตรงๆไม่ให้ตนเองต้องถูกโยงเป็นเครื่องมือทางการเมืองต่อมาค่ะทางด้านของพิมรี่พายก็มีการตอบกลับนายแพทย์วรงค์โดยเรียกแทนว่าคุณหมอสสสอบตกก่อนจะขอบคุณที่ชื่นชมตนในเรื่องดังกล่าวพร้อมถามกลับว่าทำไมไม่ชื่นชมตอนที่ตนสร้างแผงโซลาร์เซลล์ที่อมก๋อยขุดบ่อบาดาลติดไฟที่ชุมชนคลองเตยรวมถึงสร้างโรงพยาบาลสนามอีกทั้งก่อนหน้านี้ยังพูดปลุกปั่นทำให้พวกพ้องของตนเข้าใจผิดก่อนจะเปรียบนายแพทย์วรงค์ว่าเหมือนกาฝากอีกทั้งใช้ถ้อยคำไม่สุภาพว่านายแพทย์วรงค์มาเกาะกระแสตัวเองเก่งมากและยังกล่าวอีกด้วยว่าเขามีแต่ไม้ซีกงัดไม้ซุงดิฉันไม้ซีกของงัดกาฝากค่ะจะไม่งัดไม่ได้หรอกค่ะท่านถ้าดิฉันไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวกาฝากมันจะมาขออาหารจนเคยตัวแต่ก็ไม่น่าจะทันนะคะอายุปูนนี้แล้วล่าสุดค่ะทางด้านของนายบุญเกื้อปุษเทโวโฆษกกลุ่มไทยภักดีได้ตอบประเด็นดราม่าที่พิมรี่พายกล่าวว่าหมอวรงค์ไปตรวจสอบเรื่องอมก๋อยเพราะต้องการจับผิดโดยระบุว่าขอโทษหมาแล้วด่าหมอตอนนี้มีกระแสดราม่าที่อมก๋อยหมอจึงลงไปที่พื้นที่ค้นหาความจริงเพื่อให้สังคมได้รับรู้วันนั้นถ้าเธอเสียหายทำไมเมื่อฟังข้อมูลของหมอแล้วจึงหุบปากเงียบเป็นเป่าสากเธอกับคุณหมอมีต้นทุนทางสังคมที่ไม่เท่ากันมีคุณธรรมจริยธรรมภูมิรู้ภูมิปัญญาก็แตกต่างกับเธอมากทุกคนต่างก็รับรู้เข้าใจดีว่าทองแท้ย่อมไม่แพ้ไฟเธอเป็นแม่ค้าหรือย้อมแมวขายก็เรื่องของเธอไม่ช้าความจริงก็จะปรากฏเองไม่แปลกใจเลยที่เธอกับโทนี่จะเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยระหว่างแม่ค้าปากตำแยที่ขายทุกอย่างกับพ่อค้าที่ขายชาติกินไม่แปลกอะไรที่วันนี้เธอกับโทนี่จะออกมาร่วมกันแสดงละครดราม่า ทำให้มีคนค่ะเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่าเห็นด้วยกับที่ทางด้านของนายบุญเกื้อกล่าว โดยบอกว่ากลยุทธ์แม่ค้างูพิษหาเรตติ้งพื้นที่ข่าวให้ขายของได้ ทำตัวให้เด่นดังและสร้างกระแสข่าวไม่หยุดหย่อน เช่นการทำบุญเอาหน้าเพื่อเป็นการเรียกเรตติ้ง และการกระทบกระเทียบแดกดัน เพื่อให้ตัวเองมีความแปลก ความ cool ความเก๋ แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไร อะไรที่ทำให้ขายของได้ก็ทำหมด